มา เห็นไหม น้ำเนี่ยก็จะเกิดความเย็น แล้วมอเตอร์ มอเตอร์ก็จะดึงน้ำใน cooling ดึงความร้อนกลับเข้ามาหา cooling เพื่อให้นะ ถึงจะซ่อมได้ แล้วก็ทำความสะอาด ถังตัวนี้ งานกำลังเตรียม นี่คือ cooling นะครับเขาเรียกว่า cooling tower cooling ตัวนี้ จะช่างแม็ก กำลังจะพากันซ่อม ตัวนี้ นะครับมาดูมอเตอร์ นี่นะครับมอเตอร์ตัวนี้ ก็จะดึงน้ำเย็นตัวนี้ เข้าไปหล่อหล่อเลี้ยง เป็น cooling น้ำใส เนี่ยตอนนี้น้ำใสก็คือน้ำใสเนี่ย จะไปดูดเอาความร้อนจากเครื่องจักร จะวนไปดูดความร้อนจากเครื่องจักร เพื่อมาลง cooling ตัวนี้ หล่อไม่รู้เรื่องนะครับแม็ก นี่ เห็นไหมนะครับนี่ก็ช่างนะครับ ลูกพี่ จะไปดูดเอาความร้อนจากเครื่องจักร จะวนไปดูดความร้อนจากเครื่องจักร เพื่อมาลง cooling ตัวนี้ ซีต่างๆตู้เชื่อมต่างๆออกมาเอาความร้อนออกมาเพื่อระบาย ตอนนี้เราก็จะมาซ่อมนะครับซ่อมแก็บถังนี้ก่อนให้หมดนะครับ ในการซ่อม มอเตอร์ตัวนี้ นะครับ ปล่อยน้ำออกให้หมด แล้ว cooling ตัวนี้จะมีพัดลม เห็นไหมพัดลมตัวใหญ่เลยปั๊ม เตรียมเครื่องมือมาแล้วครับปั๊มน้ำที่ เสียนะครับช่วงนี้ ทีมงานกำลังเตรียมการซ่อม ก็คือในการเตรียมการให้น้ำแห้งก่อน นะครับที่จะซ่อมได้ โดยช่างแม็ก นี่ครับช่างแม็กเรา หนุ่มหล่อเท่ ปั๊ม เตรียมเครื่องมือมาแล้วครับปั๊มน้ำที่ เสียนะครับช่วงนี้ ทีมงานกำลังเตรียมการซ่อม ก็คือในการช่างแม็ก กำลังจะพากันซ่อม นะ ถึงจะซ่อมได้แล้วก็ทำความสะอาด ถังตัวนี้ งานกำลังเตรียม ต่อไปก็มาดู cooling นะครับ cooling tower มีหน้าที่ อย่างไร cooling tower เนี่ยนะครับมาดู C ต่างๆตู้เชื่อมต่างๆออกมาเอาความร้อนออกมาเพื่อระบาย ตอนนี้เราก็จะมาซ่อมนะครับซ่อมช่างแม็ก กำลังจะพากันซ่อม ดึงความร้อนกลับเข้ามาหา cooling เพื่อให้ พัดลมตัวนี้ จะพัด เพื่อให้น้ำใน น้ำใน cooling เนี่ยเกิดความเย็นจากถังนี้ก่อนให้หมดนะครับ ในการซ่อม มอเตอร์ตัวนี้ นะครับ ปล่อยน้ำออกให้หมด ปั๊ม เตรียมเครื่องมือมาแล้วครับปั๊มน้ำที่ เสียนะครับช่วงนี้ ทีมงานกำลังเตรียมการซ่อม คือคือในการแล้ว cooling ตัวนี้จะมีพัดลม เห็นไหมพัดลมตัวใหญ่เลยเตรียมการให้น้ำแห้งก่อน นะครับที่จะซ่อมได้ โดยช่างแม็ก นี่ครับช่างแม็กเรา หนุ่มหล่อเท่ หล่อไม่รู้เรื่องนะครับแม็ก นี่ เห็นไหมนะครับนี่ก็ช่างนะครับ ลูกพี่ซ่อม ต้องปล่อยน้ำออกจาก น้ำออก นี่คือ cooling นะครับเขาเรียกว่า cooling tower cooling ตัวนี้ จะ ต่อไปก็มาดู cooling นะครับ cooling tower มีหน้าที่ อย่างไร cooling tower เนี่ยนะครับมาดู เครื่องจักรใช่ไหม เข้าไปในโรงงานซ้ายใช่ไหม เข้าไปดึงเอาความร้อนจากเครื่องจักรออกมา เครื่องจักรใช่ไหม เข้าไปในโรงงานซ้ายใช่ไหม เข้าไปดึงเอาความร้อนจากเครื่องจักรออกมา จะไปดูดเอาความร้อนจากเครื่องจักร อาจจะวนไปดูดความร้อนจากเครื่องจักร เพื่อมาลง cooling ตัวนี้ ปั๊ม เตรียมเครื่องมือมาแล้วครับปั๊มน้ำที่ เสียนะครับช่วงนี้ ทีมงานกำลังเตรียมการซ่อม คือคือในการ พัดลมทำการ ระบายความร้อนออกให้เกิดความเย็นขึ้น นี่นะครับหน้าที่ของ cooling นี่นะครับ cooling เตรียมการให้น้ำแห้งก่อน นะครับที่จะซ่อมได้ โดยช่างแม็ก นี่ครับช่างแม็กเรา หนุ่มหล่อเท่ นี่ สำคัญนะครับถ้าไม่มี cooling ตัวนี้เครื่องจักรเดินไม่ได้เลย เพราะเป็นตัวดึงความร้อนจากตู้ไฟจากระบบ พี แอล พัดลมทำการ ระบายความร้อนออกให้เกิดความเย็นขึ้น นี่นะครับหน้าที่ของ cooling นี่นะครับ cooling ตัวนี้นะครับมาดูมอเตอร์ นี่นะครับมอเตอร์ตัวนี้ ก็จะดึงน้ำเย็นตัวนี้ เข้าไปหล่อหล่อเลี้ยงเครื่องจักรใช่ไหม เข้าไปในโรงงานซ้ายใช่ไหม เข้าไปดึงเอาความร้อนจากเครื่องจักรออกมา จากถังนี้ก่อนให้หมดนะครับ ในการซ่อม มอเตอร์ตัวนี้ นะครับ ถอยน้ำออกให้หมด ซีต่างๆ ตู้เชื่อมต่างๆ ออกมา เอาความร้อนออกมาเพื่อระบาย ตอนนี้เราก็จะมาซ่อมนะครับ ซ่อม หล่อไม่รู้เรื่องนะครับแม็ก นี่ เห็นไหมนะครับ นี่ก็ช่างนะครับ ลูกพี่ขึ้นมา เห็นไหม น้ำเนี่ยก็จะเกิดความเย็น แล้วมอเตอร์ มอเตอร์ก็จะดึงน้ำใน cooling เตรียมการให้น้ำแห้งก่อน นะครับที่จะซ่อมได้ โดยช่างแม็ก นี่ครับช่างแม็กเรา หนุ่มหล่อเท่ขึ้นมา เห็นไหม น้ำเนี่ยก็จะเกิดความเย็น แล้วมอเตอร์ มอเตอร์ก็จะดึงน้ำใน cooling สำคัญนะครับ ถ้าไม่มี cooling ตัวนี้เครื่องจักรเดินไม่ได้เลย เพราะเป็นตัวดึงความร้อนจากตู้ไฟจากระบบ พี แอล ปั๊ม เตรียมเครื่องมือมาแล้วครับ ปั๊มน้ำที่ เสียนะครับ ช่วงนี้ ทีมงานกำลังเตรียมการซ่อม ก็คือในการแจกถังนี้ก่อนให้หมดนะครับ ในการซ่อม มอเตอร์ตัวนี้ นะครับ ถอยน้ำออกให้หมด ช่างแม็ก กำลังจะพากันซ่อม แล้ว cooling ตัวนี้จะมีพัดลม เห็นไหมพัดลมตัวใหญ่เลยเห็นไหม ถึงจะซ่อมได้ แล้วก็ทำความสะอาด ถังตัวนี้ งานกำลังเตรียม ซีต่างๆ ตู้เชื่อมต่างๆ ออกมา เอาความร้อนออกมาเพื่อระบาย ตอนนี้เราก็จะมาซ่อมนะครับ ซ่อม พัดลมทำการ ระบายความร้อนออกให้เกิดความเย็นขึ้น นี่นะครับ หน้าที่ของ cooling นี่นะครับ cooling พัดลมตัวนี้ จะพัด เพื่อให้น้ำใน น้ำใน cooling เนี่ยเกิดความเย็น ต่อไปก็มาดู cooling นะครับ cooling tower มีหน้าที่ อย่างไร cooling tower เนี่ยนะครับ มาดู cooling ตัวนี้ นะครับ มาดูมอเตอร์ นี่นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ ก็จะดึงน้ำเย็นตัวนี้ เข้าไปหล่อหล่อเลี้ยง เป็น cooling น้ำใส เนี่ยตอนนี้น้ำใสก็คือน้ำใสเนี่ย ทั้งเครื่องจักรใช่ไหม เข้าไปในโรงงานซ้ายใช่ไหม เข้าไปดึงเอาความร้อนจากเครื่องจักรออกมา เตรียมงานให้น้ำแห้งก่อน นะครับที่จะซ่อมได้ โดยช่างแม็ก นี่ครับช่างแม็กเรา หนุ่มหล่อเท่ยิ่งตัวเนี้ย นะครับมาดูมอเตอร์ นี่นะครับมอเตอร์ตัวเนี้ย ก็จะดึงน้ำเย็นตัวเนี้ย เข้าไปหล่อหล่อเลี้ยงนะ ถึงจะซ่อมได้แล้วก็ทำความสะอาด ถังตัวนี้ งานกำลังเตรียม พัดลมทำการ ระบายความร้อนออกให้เกิดความเย็นขึ้น นี่นะครับหน้าที่ของ cooling นี่นะครับ cooling ตัวนี้นะครับมาดูมอเตอร์ นี่นะครับมอเตอร์ตัวเนี้ย ก็จะดึงน้ำเย็นตัวเนี้ย เข้าไปหล่อหล่อเลี้ยงนะ ถึงจะซ่อมได้แล้วก็ทำความสะอาด ถังตัวนี้ งานกำลังเตรียม หล่อไม่รู้เรื่องนะครับแม็ก นี่ เห็นไหมนะครับนี่ก็ช่างนะครับ รุ่นพี่ พัดลมตัวนี้ จะพัด เพื่อให้น้ำใน น้ำใน cooling เนี่ยเกิดความเย็น พัดลมทำการ